ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนตุลาคม อากาศเริ่มเย็นลง และบรรยากาศรอบๆบ้านร้างที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก เริ่มเต็มไปด้วยความเงียบสงัด เสียงนกร้องและลมพัดผ่านสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก ไฟฉายส่องไปที่ประตูบ้านที่ผุพัง มีเสียงกระทบกันของกิ่งไม้ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรง กำลังจะมีการสำรวจบ้านร้างนี้ ซึ่งมีตำนานเล่าว่าผีของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายในบ้านนี้ ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี้ กลุ่มเพื่อนสี่คนประกอบด้วยนายโจ เพื่อนที่กล้าหาญที่สุด นางสาวมิ้ง ผู้รักการสำรวจ นายพีทผู้ชอบเล่าเรื่องผี และนางสาวอ้อม ผู้ที่กลัวผีมากที่สุด แต่ก็ไม่อยากพลาดความสนุกของการสำรวจในคืนนี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในบ้านร้างแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริงของตำนานที่เล่าขานกันมา เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน ความมืดเริ่มเข้าปกคลุมรอบตัว เมื่อไฟฉายส่องไปยังพื้นไม้ที่ผุพัง เสียงของการเดินเหยียบไม้ดังขึ้น ทำให้พวกเขาตระหนักถึงความน่ากลัวที่กำลังรออยู่ข้างหน้า นายโจพูดเสียงดังว่า อย่ากลัวไปเลย เรามาเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวที่นี่ ขณะที่เขาพูด เสียงลมพัดผ่านทำให้ประตูบ้านดังเอียดอาด เหมือนกับมีใครบางคนกำลังฟังอยู่ พวกเขาเริ่มสำรวจห้องแรก ห้องนอนเก่าที่มีเตียงไม้ผุพัง และผ้าห่มเก่าๆที่ห่อหุ้มเศษฝุ่น มีภาพวาดเก่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเตียง เสียงของนางสาวมิ้งเบาๆ ถามว่าเธอเชื่อไหมว่านี่คือภาพของผีสาวที่ถูกฆ่า นายพีทยิ้มและตอบว่าก็แค่ภาพวาดโบราณ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทุกคนต้องตกใจ เมื่อไฟฉายส่องไปที่ภาพวาดนั้น เงาที่อยู่ในภาพเหมือนกับกำลังยิ้มให้พวกเขา พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความวิตกกังวล แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงทำให้พวกเขาเดินต่อไป โดยไปยังห้องถัดไป ซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีฟองสบู่เก่าๆ และกระจกที่แตก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุก คือเสียงน้ำหยดที่ดังจากก๊อกน้ำที่ไม่มีใครเปิดอยู่ นายโจตัดสินใจเข้าไปใกล้เพื่อปิดก๊อกน้ำ แต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้ เสียงน้ำหยุดลงทันที และเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่น่ากลัวมากขึ้น นางสาวอ้อมเริ่มร้องไห้และพูดว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาไม่สามารถกลับได้ เพราะนายพีทบอกว่าเราต้องไปให้ถึงห้องใต้ดิน ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เราจะไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย ทุกคนจำต้องทำตาม เขาเดินลงบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้ดินที่มืดมิด เมื่อถึงห้องใต้ดิน ทุกคนประหลาดใจเมื่อเห็นข้าวของเก่ามากมาย รวมถึงกล่องไม้เก่าๆที่มีฝุ่นจับอยู่ ทุกคนเริ่มเปิดกล่องเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่เมื่อเปิดกล่องออกไป พวกเขาก็พบว่ามีของเล่นเด็กเก่าๆที่หายไปจากยุคสมัย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจคือเสียงหัวเราะของเด็กที่ดังมาจากมุมห้อง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความกลัว นายโจพยายามปลอบใจว่ามันอาจเป็นเสียงของสายลม แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ระหว่างที่พวกเขาพยายามหาความจริง เสียงของประตูปิดดังขึ้นและทำให้ทุกคนสะดุ้งตกใจ พวกเขาต้องรีบวิ่งไปที่ประตู แต่กลับพบว่าประตูถูกล็อกอย่างแน่นหนา ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจจะติดอยู่ในบ้านนี้ นายโจบอกว่าเราไม่ควรตื่นตระหนก เราต้องหาทางออก แต่ขณะที่ทุกคนพยายามหาทางออก เสียงหัวเราะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง และใกล้เข้ามาทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความน่ากลัวที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด นางสาวมิ้งเปิดกล่องที่อยู่ข้างๆ และพบว่ามีจดหมายเก่าๆ ที่เขียนด้วยมือซึ่งบอกเล่าถึงความเศร้าโศกของหญิงสาวที่ถูกฆ่าในบ้านนี้ เธออ่านออกเสียงให้ทุกคนฟัง ฉันไม่ต้องการให้ใครต้องมาทุกข์ทรมานเหมือนฉัน ขณะที่เธออ่าน เสียงหัวเราะหยุดลง และมีเสียงกระซิบว่าช่วยฉัน ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเศร้าของหญิงสาว และตระหนักว่าเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา ในขณะที่ทุกคนตั้งใจที่จะช่วยหญิงสาว พวกเขาพยายามหาทางออกและพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือ ในที่สุดนายโจเสนอว่า เราอาจจะต้องทำพิธีเพื่อให้เธอไปสู่สุคติ ทุกคนเห็นด้วยและเริ่มเตรียมสิ่งของที่จำเป็นในการทำพิธี เมื่อพวกเขาทำพิธี ทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เสียงหัวเราะเริ่มจางหายไป และบรรยากาศรอบบ้านเริ่มมีความสงบ ในที่สุดประตูบ้านก็เปิดออกเอง ทุกคนจึงวิ่งออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว และเมื่อพวกเขาหันกลับไปมองบ้านร้างอีกครั้ง ก็พบว่ามันดูเหมือนจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ทุกคนตระหนักว่าพวกเขาได้ช่วยหญิงสาว และทำให้เธอไปสู่สุคติได้สำเร็จ เมื่อกลับถึงบ้าน ทุกคนยังคงรู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในวันรุ่งขึ้น ข่าวการพบบ้านร้างและตำนานผีสาวถูกเผยแพร่ไปทั่ว และกลายเป็นที่เล่าขานกันต่อไปในโซเชียลมีเดีย จากคืนที่น่ากลัวกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม ทุกคนต่างบอกเล่าถึงความกล้าหาญและความเชื่อที่ช่วยให้พวกเขาเอาชนะความกลัวได้ในที่สุด ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะจ๊ะ ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนตุลาคม อากาศเริ่มเย็นลง และบรรยากาศรอบๆ บ้านร้างที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก เริ่มเต็มไปด้วยความเงียบสงัด เสียงนกร้องและลมพัดผ่านสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก ไฟฉายส่องไปที่ประตูบ้านที่ผุพัง มีเสียงกระทบกันของกิ่งไม้ ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรง กำลังจะมีการสำรวจบ้านร้างนี้ ซึ่งมีตำนานเล่าว่าผีของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายในบ้านนี้ ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี้ กลุ่มเพื่อนสี่คน ประกอบด้วย นายโจ เพื่อนที่กล้าหาญที่สุด นางสาวมิ้ง ผู้รักการสำรวจ นายพีท ผู้ชอบเล่าเรื่องผี และนางสาวอ้อม ผู้ที่กลัวผีมากที่สุด แต่ก็ไม่อยากพลาดความสนุกของการสำรวจในคืนนี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในบ้านร้างแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริงของตำนานที่เล่าขานกันมา เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน ความมืดเริ่มเข้าปกคลุมรอบตัว เมื่อไฟฉายส่องไปยังพื้นไม้ที่ผุพัง เสียงของการเดินเหยียบไม้ดังขึ้น ทำให้พวกเขาตระหนักถึงความน่ากลัวที่กำลังรออยู่ข้างหน้า นายโจพูดเสียงดังว่า อย่ากลัวไปเลย เรามาเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวที่นี่ ขณะที่เขาพูด เสียงลมพัดผ่านทำให้ประตูบ้านดังเอียดอาด เหมือนกับมีใครบางคนกำลังฟังอยู่ พวกเขาเริ่มสำรวจห้องแรก ห้องนอนเก่าที่มีเตียงไม้ผุพัง และผ้าห่มเก่าๆ ที่ห่อหุ้มเศษฝุ่น มีภาพวาดเก่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเตียง เสียงของนางสาวมิ้งเบาๆ ถามว่า เธอเชื่อไหมว่านี่คือภาพของผีสาวที่ถูกฆ่า นายพีทยิ้มและตอบว่า ก็แค่ภาพวาดโบราณ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทุกคนต้องตกใจ เมื่อไฟฉายส่องไปที่ภาพวาดนั้น เงาที่อยู่ในภาพเหมือนกับกำลังยิ้มให้พวกเขา พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความวิตกกังวล แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงทำให้พี่เขาเดินต่อไป โดยไปยังห้องถัดไป ซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีฟองสบู่เก่าๆ และกระจกที่แตก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกคือเสียงน้ำหยดที่ดังจากก๊อกน้ำที่ไม่มีใครเปิดอยู่ นายโจตัดสินใจเข้าไปใกล้เพื่อปิดก๊อกน้ำ แต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้ เสียงน้ำหยุดลงทันที และเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่น่ากลัวมากขึ้น นางสาวอ้อมเริ่มร้องไห้และพูดว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาไม่สามารถกลับได้ เพราะนายพีทบอกว่าเราต้องไปให้ถึงห้องใต้ดิน ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เราจะไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย ทุกคนจำต้องทำตาม เขาเดินลงบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้ดินที่มืดมิด เมื่อถึงห้องใต้ดิน ทุกคนประหลาดใจเมื่อเห็นข้าวของเก่ามากมาย รวมถึงกล่องไม้เก่าๆที่มีฝุ่นจับอยู่ ทุกคนเริ่มเปิดกล่องเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เมื่อเปิดกล่องออกไป พวกเขาก็พบว่ามีของเล่นเด็กเก่าๆที่หายไปจากยุคสมัย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจคือเสียงหัวเราะของเด็กที่ดังมาจากมุมห้อง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความกลัว นายโจพยายามปลอบใจว่ามันอาจเป็นเสียงของสายลม แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ระหว่างที่พวกเขาพยายามหาความจริง เสียงของประตูปิดดังขึ้น และทำให้ทุกคนสะดุ้งตกใจ พวกเขาต้องรีบวิ่งไปที่ประตู แต่กลับพบว่าประตูถูกล็อกอย่างแน่นหนา ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจจะติดอยู่ในบ้านนี้ นายโจบอกว่าเราไม่ควรตื่นตระหนก เราต้องหาทางออก แต่ขณะที่ทุกคนพยายามหาทางออก เสียงหัวเราะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง และใกล้เข้ามา ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความน่ากลัวที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด นางสาวมิ้งเปิดกล่องที่อยู่ข้างๆ และพบว่ามีจดหมายเก่าๆที่เขียนด้วยมือซึ่งบอกเล่าถึงความเศร้าโศกของหญิงสาวที่ถูกฆ่าในบ้านนี้ เธออ่านออกเสียงให้ทุกคนฟัง ฉันไม่ต้องการให้ใครต้องมาทุกข์ทรมานเหมือนฉัน ขณะที่เธออ่าน เสียงหัวเราะหยุดลง และมีเสียงกระซิบว่า ช่วยฉัน ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเศร้าของหญิงสาว และตระหนักว่าเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา ในขณะที่ทุกคนตั้งใจที่จะช่วยหญิงสาว พวกเขาพยายามหาทางออกและพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือ ในที่สุด นายโจเสนอว่าเราอาจจะต้องทำพิธีเพื่อให้เธอไปสู่สุคติ ทุกคนเห็นด้วยและเริ่มเตรียมสิ่งของที่จำเป็นในการทำพิธี เมื่อพวกเขาทำพิธี ทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เสียงหัวเราะเริ่มจางหายไป และบรรยากาศรอบบ้านเริ่มมีความสงบ ในที่สุด ประตูบ้านก็เปิดออกเอง ทุกคนจึงวิ่งออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว และเมื่อพวกเขาหันกลับไปมองบ้านร้างอีกครั้ง ก็พบว่ามันดูเหมือนจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ทุกคนตระหนักว่าพวกเขาได้ช่วยหญิงสาวและทำให้เธอไปสู่สุคติได้สำเร็จ เมื่อกลับถึงบ้าน ทุกคนยังคงรู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในวันรุ่งขึ้น ข่าวการพบบ้านร้างและตำนานผีสาวถูกเผยแพร่ไปทั่ว และกลายเป็นที่เล่าขานกันต่อไปในโซเชียลมีเดีย จากคืนที่น่ากลัวกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม ทุกคนต่างบอกเล่าถึงความกล้าหาญและความเชื่อที่ช่วยให้พวกเขาเอาชนะความกลัวได้ในที่สุด หลายวันหลังจากที่พวกเขาออกจากบ้านร้างนั้น นายโจรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเขา เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดตามเขาไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริง หรือเสียงกระซิบเบาๆ ที่เขาได้ยินในยามค่ำคืน เขาเริ่มวิตกกังวลว่าอาจมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนั้น วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งอยู่ที่บ้าน เขาตัดสินใจจะเปิดกล่องของเล่นเด็กที่พวกเขาพบในห้องใต้ดิน เขาอยากจะดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อาจจะช่วยให้เขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเปิดกล่องและพบว่ามีของเล่นเด็กมากมาย ทั้งตุ๊กตาและรถเข็นเด็ก แต่ที่ทำให้เขาตกใจคือมีรูปภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับหญิงสาวในภาพวาดที่พวกเขาเห็นในห้องนอน เขาพยายามเชื่อว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญ แต่ภาพนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงเขาเข้ากับเหตุการณ์ในบ้านร้าง นายโจจึงตัดสินใจที่จะไปหานางสาวมิงเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพบ เมื่อเขาไปถึงบ้านของนางสาวมิง เขาเล่าเรื่องให้เธอฟังเกี่ยวกับภาพและกล่องของเล่นที่เขาค้นพบ เธอดูมีความสนใจ แต่ก็รู้สึกวิตกกังวล นายโจ ฉันคิดว่าเราอาจจะต้องกลับไปที่บ้านนั้นอีกครั้ง เพื่อค้นหาความจริง เธอพูด นายโจรู้สึกท้าทาย และตัดสินใจว่าเขาจะกลับไปพร้อมกับเพื่อนๆอีกครั้ง เพื่อที่จะค้นหาความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนั้น พวกเขาได้ตกลงกันว่าจะกลับไปในคืนวันเสาร์ โดยหวังว่าจะได้พบกับคำตอบที่พวกเขาต้องการ คืนวันเสาร์มาถึง ทุกคนกลับมาที่บ้านร้างอีกครั้ง ฝนเริ่มตกลงมา ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวมากขึ้น นายโจ นายพีท นางสาวมิ้ง และนางสาวอ้อม ยืนอยู่หน้าประตูบ้านที่เปิดอ้าอยู่เล็กน้อย เสียงฟ้าผ่าและสายฟ้าเพิ่มความตื่นเต้นให้กับพวกเขา พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ในคืนที่มืดมิดนี้ ทุกอย่างดูแตกต่างไปจากครั้งแรก เสียงลมพัดผ่านทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ นายโจเป็นคนแรกที่เริ่มสำรวจ เขาพยายามทำตัวให้กล้าหาญแต่ข้างในเขากลับรู้สึกกลัว พวกเขาเริ่มจากห้องนอนเก่าอีกครั้ง แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ภาพวาดของหญิงสาวดูเหมือนจะมองพวกเขาอย่างน่าสงสัย นายพีทพยายามจะล้อเล่นเพื่อทำให้บรรยากาศดีขึ้น แต่เสียงหัวเราะของเขากลับกลายเป็นเสียงที่น่าขนลุกในห้องที่มืดมิดนี้ เราต้องหาอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยเราได้ นางสาวมิ้งพูดขณะมองไปรอบๆห้อง อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมในห้องใต้ดิน พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปห้องใต้ดินอีกครั้ง เมื่อถึงห้องใต้ดิน บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เสียงน้ำหยดดังขึ้นอีกครั้งจากมุมหนึ่งของห้อง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความวิตกกังวล นายโจพยายามปลอบใจ ไม่ต้องกลัว เพื่อหาความจริง เขาเดินไปที่มุมห้องและพบว่ามีกล่องไม้ที่ดูเก่ามาก แต่มันถูกล็อกไว้ เราต้องหาวิธีเปิดมัน นายพีทพูดขณะพยายามหาสิ่งที่สามารถใช้ในการเปิดกล่องนั้น ในขณะที่เขากำลังค้นหาของในกระเป๋า เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นอีกครั้งทำให้ทุกคนสะดุ้งตกใจ ในขณะที่พวกเขากำลังค้นหาวิธีเปิดกล่อง เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในห้อง ช่วยฉัน ทุกคนยืนตัวแข็งจนไม่กล้าขยับ นายโจรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะเปิดกล่องนี้ให้ได้ เขาคว้ากล่องไม้และพยายามใช้แรงทั้งหมดในการเปิดมัน ในที่สุดกล่องก็เปิดออก เขาเห็นว่ามีจดหมายเก่าๆอีกฉบับหนึ่งอยู่ข้างใน จดหมายมีรอยน้ำตาและดูเหมือนจะเขียนด้วยมือที่สั่นเทา เขาอ่านออกเสียง ฉันถูกขังอยู่ที่นี่ ฉันต้องการความช่วยเหลือ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเศร้าโศกที่หญิงสาวต้องเผชิญ เสียงหัวเราะของเด็กกลับดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดูเหมือนจะมีความเศร้าอยู่ในนั้น ทุกคนรู้สึกถึงความเข้าใจในจิตใจของหญิงสาวที่ถูกขังอยู่ในบ้านนี้ พวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเธอ นายโจเสนอว่าเราอาจจะต้องทำพิธีอีกครั้ง เพื่อให้เธอไปสู่สุคติ ทุกคนเห็นด้วยและเริ่มเตรียมสิ่งของที่จำเป็นในการทำพิธีอีกครั้ง ในขณะที่พวกเขาทำพิธี ทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เสียงหัวเราะเริ่มจางหายไป และบรรยากาศรอบบ้านเริ่มมีความสงบ ในขณะที่เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ประตูบ้านก็เปิดออกอีกครั้ง ทุกคนจึงวิ่งออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว และเมื่อพวกเขาหันกลับไปมองบ้านร้างอีกครั้ง ก็พบว่ามันดูเหมือนจะเป็นอิสระจากความเศร้าโศก ในที่สุด พวกเขาก็ได้ช่วยหญิงสาว และทำให้เธอไปสู่สุคติได้สำเร็จ ทุกคนรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และคืนที่น่ากลัวกลายเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายในชีวิตของพวกเขา หลังจากคืนที่พวกเขาได้ช่วยหญิงสาว ทุกคนเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง นายโจรู้สึกถึงความกล้าหาญที่มีอยู่ในตัวเขา นางสาวมิงรู้สึกถึงความเข้มแข็งในจิตใจ ขณะที่นายพีทและนางสาวอ้อม เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับความกลัว พวกเขาได้กลายเป็นเพื่อนที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และได้เรียนรู้ว่าความกลัวสามารถถูกเอาชนะได้ด้วยความเชื่อและการช่วยเหลือกัน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ พวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับประสบการณ์ในบ้านร้าง ทุกคนต่างมีความเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพวกเขา นายโจพูดว่า เราไม่ควรลืมความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกคนเห็นด้วยและตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และไม่กลัวกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็เริ่มวางแผนที่จะทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกัน โดยตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่อื่นๆ เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน ค่ำคืนของการสำรวจบ้านร้างนั้นทำให้พวกเขาได้พบกับความกล้าหาญในตัวเอง และความสำคัญของการช่วยเหลือกันและกัน ทั้งหมดนี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถทำได้ หากพวกเขาร่วมมือกัน ในที่สุด พวกเขาได้เรียนรู้ว่าแม้ในคืนที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างในใจของพวกเขา และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เมื่อพวกเขาเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ในอนาคต พวกเขาได้พบกับความสนุกสนานและการผจญภัยใหม่ๆ แต่ในใจของพวกเขายังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับหญิงสาวในบ้านร้างที่พวกเขาได้ช่วย ซึ่งทำให้พวกเขาทราบว่าชีวิตมีความหมายมากแค่ไหน และความกล้าหาญที่พวกเขามีอยู่ในตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาต้องเผชิญกับความกลัว พวกเขาจะรู้สึกถึงพลังและความเชื่อในตัวเอง ที่ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งสนทนากันเกี่ยวกับประสบการณ์ในบ้านร้าง นายโจพูดขึ้นว่า ถ้าไม่มีการช่วยเหลือจากพวกเรา หญิงสาวในบ้านนั้นอาจยังคงติดอยู่ในความเศร้าโศก ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย และนางสาวมิงพูดต่อว่า เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกคนรู้สึกถึงความมีกำลังใจและความหมายในชีวิต ที่พวกเขาได้สร้างขึ้นจากประสบการณ์นี้ พวกเขาได้ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวในอนาคต เพราะพวกเขารู้ดีว่าความกล้าหาญและการช่วยเหลือกันนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เมื่อเวลาผ่านไป และพวกเขาจำเป็นต้องแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง ทุกคนยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และมักจะพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆ ที่พวกเขาได้พบเจอในชีวิต ทุกครั้งที่พวกเขานึกถึงคืนในบ้านร้าง พวกเขาจะยิ้มและรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือหญิงสาว และใช้ความกล้าหาญที่มีอยู่ในตัวพวกเขา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความทรงจำในคืนที่น่ากลัวนั้นจะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป และทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน